ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาก้อยเนื้องัวนะคะ ก็จะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น เนื้องัวนะคะ แล้วก็จะมีเนื้องัวนี่ก็จะมีเนื้อ มีตับแล้วก็มีสะใบายนางนะคะ แล้วก็จะมีเลือด <coughs> พี่หอมเคยทำคลิปเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะคะ ไม่เคยผ่านนะคะ ติดเหลืองตลอด วันนี้ก็จะลองมาปรับดูนะคะ ว่า จะเป็นยังไง ผงชูรสนะคะ ข้าวคั่วนะคะคั่วใหม่นะคะเนี่ยพี่หอมเพิ่งจะคั่วเสร็จเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็พริกป่น น้ำปลานะคะ นี่ก็จะเป็นพวกผักเครื่องเคียงนะคะ มีใบมะกรูด มีผักชีใบยาวสะระแหน่ มีนิดหน่อยนะคะ พี่หอมเก็บเอาหน้าบ้านเนี่ย ต้นเล็กๆไม่อยากเก็บมันเยอะนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวา มีพริกแดง มีมะนาว มีต้นหอม นี่ก็จะเป็นผักบุ้ง นี่ก็ จะเป็นมะเขือนะคะ ใบโหระพา ถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นตับงัวนะคะ เราจะใส่ นี่ก็จะเป็นสะใบายนางนะคะ เขาเรียกกันว่า ผักขี้ริ้วนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ ใส่เลือดงัวเข้าไปแล้วนะคะ เราก็คนคลุกเคล้ากันนะคะ เยอะนะคะเนี่ย เพราะว่าพี่หอมซื้อมากิโลนึงนะคะ <coughs> เอาทำนี่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ มาปรุงกันเลยนะคะ ก็ใส่พริกป่น นี่จะเป็นน้ำมะกรูดนะคะ ใส่หมดเลยชอบเปรี้ยว <coughs> จริงๆพี่หอมก็มีมะนาวนะ เดี๋ยวใส่มะนาว เพราะว่าพี่หอมเอาเม็ดมะกรูดไปเพาะนะคะ ก็เลยบีบน้ำมะกรูด ใส่ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลานะคะ จะเป็นใบมะกรูด ผักชีใบยาวนะคะ แล้วก็ ต้นหอม ใส่ลงไปเลยนะคะ พี่หอมว่าข้าวคั่วมันน้อยนะ ใส่ไปอีกนิดนึง เยอะเนาะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ ขอพริกอีกนิดนึง ถูกใจมาก มาค่ะมา ใครชอบกินนะคะ มากินด้วยกัน สะระแหน่นะคะ สะระแหน่นิดหน่อย มีแค่นี้ต้นที่บ้านต้นที่หน้าบ้าน พร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อยเนื้องัวนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ